สวัสดีค่ะ ก็ วันนี้นะคะจะมาถ่าย ASMR นะคะ ก็คือ แอนจะมาทานหอยนางรมนะคะ ก็คือวันนี้นะ ก็หอยก็ที่ได้มานะคะ ก็อาจจะใส่ไม่ได้แบบใหญ่มากเท่ากับ คลิปที่แล้วนะคะที่ ที่แอนทานนะคะ ก็คืออันนั้นเป็นหอยนางรมที่มาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นหอยที่มาจากจังหวัดจันทบุรีค่ะ ก็คือเป็น บ้านเกิดของแอนเองนะคะ หอยนี้นะคะแอนก็สั่งมาจากน้องนะคะ คือน้องของแอนเนี่ยก็คือเขาก็แบบ เหมือนแบบรับพรีนะคะ หอยแล้วก็มาแบบขายนะคะ ให้กับเพื่อนบ้านเพื่อนๆอะไรอย่างนี้ แล้วทีนี้แอนลองชิมไป ไม่ใช่เรียกว่าชิมสิ ทานไปรอบหนึ่งแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าแบบมันอร่อยมากนะคะ ก็เลยคืออร่อยแบบใช้ได้เลยนะคะ ก็เลยเอามาถ่ายคลิปนะคะ เนื่องจากว่าครั้งที่แล้วนี่คือมียอดวิวดูสูงมากนะคะ ก็เลยคิดว่าคนดูน่าจะชอบคลิปกินนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็เกริ่นก่อนว่าปกติแอนจะถ่ายคลิปของแอนไปเรื่อยเลย ไม่ว่าจะกินเที่ยวนะคะ แล้วช่วงนี้ก็อาจจะมีเกี่ยวกับสวนผลไม้ที่บ้านแอนด้วยนะคะ แอนก็เลยไม่ค่อยได้ไปไหนนะคะ ช่วงนี้ก็เลยได้แค่ ทานหอย <laughs> ค่ะ เราก็จะมาโชว์คลิปกินแทนนะคะ อันนี้ไม่รู้ว่าเสียงไมค์มันจะดีหรือเปล่านะ เพราะว่าไมค์ก็ไม่ได้แบบราคาดีราคาถูกราคาแพงอะไรอะไรเงี้ย ก็ไมค์ก็ยังไม่ได้ดีมากเนาะ แต่ก็จะ ลอง พยายามดู <laughs> พยายามให้มัน ASMR ที่สุด จริงๆแล้วนะคะ หอยก็จะมีเครื่องเคียงมาให้นะคะ ก็คือ จะเป็นแบบนี้นะคะ คือจะมี น้ำจิ้มซีฟู้ด แล้วก็มี นี่ค่ะ เป็น หอมเจียวนะคะ แล้วก็ นี่ค่ะ เป็นพริกเผานะคะ ซึ่งเป็นของโปรดแอนเลยนะ แล้วก็มี กระถิน <laughs> มีกระถินมาให้ด้วยนะคะ ที่จริงแอนตั้งใจจะถ่ายคลิปแบบบรรยากาศที่แบบเงียบๆมากๆนะ แต่วันที่สั่งหอยมาปุ๊บ ฝนก็ตกปั๊บ ฝนตกอยู่นะคะ ตอนนี้อาจจะมีเสียงฝนเสียงฟ้าร้องอะไรอย่างนี้เข้ามานะ ขออภัยด้วยนะคะ วันนี้นะคะ หอยที่แอนจะทานก็คือมีจำนวนทั้งหมด สิบสอง ตัวนะคะ สิบสอง ตัวนี้แอนตั้งใจว่าแอนจะทานให้หมดนะคะ เพราะว่าคลิปที่แล้วทานไม่หมด วันนี้จะต้องแบบ ไฟติ้งกินให้หมด เริ่มเลยไหม โอเค เริ่มเลย ตัวแรก <laughs> ตัวแรกนะคะ นี่ ขออนุญาตแบบใช้มือนะคะ เดี๋ยวขอชิมแบบสดๆก่อนนะ อืม อืม ที่จริง ที่จริงแล้ว ทานโดยไม่จิ้มอะไรหอยคือหวานมากเลยนะคะ หวานจริงๆแล้วก็ มีความเค็มของ น้ำทะเลนิดนึงนะ เดี๋ยวต่อไปเราจะแบบมาใส่เครื่องกันบ้างนะคะ ตัวที่สอง นี่ แอนจะตัก นี่เลยค่ะของโปรดของแอนก่อนเลย ใส่พริกเผา โอ้อีกแล้ว กระเทียมเจียว เอ้ยไม่ใช่กระเทียมเจียว หอมเจียวนะคะแล้วก็ กระถิน ใส่กระถินลงไป ใส่พริก แล้วก็ ใส่น้ำจิ้มซีฟู้ด ลงไป ใส่เยอะๆ เห็นไหม เห็นไหม กินแล้วนะ อืม น้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บมากอะ แซ่บ อร่อย โหจี๊ดมากเลย ชิ้นต่อไปเลย ตัวที่สาม พริกเผาพริกเผา แล้วก็ หอม หอมเจียว หอมเจียวมันอร่อยมากเลยอะมันกรุบ อุ้ยหก ก็อันนี้ ซีฟู้ดสองช้อนเลย แล้วก็ อันนี้ กระถิน บางคนก็ชอบทานกระถินแบบเยอะๆนะแต่ว่าแอนก็ ก็ประมาณนี้ได้ นี่ค่ะ ทานเลย ขอโทษที่ทรมานใจคนดูนะคะ อืม อืม อร่อย สามตัวแล้ว ตัวที่สี่ ขออนุญาตไม่แต่งหน้านะคะ แอนทาแค่ปากอย่างเดียว เพราะว่าถ้าไม่ทาปากมันจะซีดมาก เดี๋ยวคนดูจะรับไม่ได้ คลิปที่แล้วคือไม่ได้เปิดเปิดเผยหน้านะคะ เป็นเพราะว่าหน้าสดเหมือนกันเนี่ยแหละ แต่รอบนี้คือดีหน่อย คือสิวน้อยกว่าครั้งที่แล้ว ไม่รู้เป็นไร เวลาที่แบบถ่ายคลิปที่ไรคือสิวจะต้องขึ้นทุกทีเลย ขออนุญาตใช้มือเลยแล้วกันนะ มันไม่ทันใจ ค่ะ ถ่ายคลิปที่ไรสิวขึ้นทุกที เมื่อกี้กระถินหวานมากเลยอ่ะ อุ้ย หวานอะ มา ต่อเลย อืม สี่ตัวแล้ว ตัวที่ห้า ยาวไปยาวไป จิ้มซีฟู้ดแบบ ตักแบบสะเทือนไตมาก สะเทือนไตขั้นสุดนะ กระถินกระถินกระถิน มันต้องกินคู่กันจริงๆนะเนี่ยมันถึงจะอร่อย คือบางคนบอกว่าทานกับซอสพริกแล้วมันอร่อยนะ แต่ว่า แอนชอบทำน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็ พริกเผามากกว่า มาลุย ตัวที่หกแล้ว เจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดโอเค ตัวที่เจ็ด ไอ้ตัวนี้มันดูเล็กๆอะ ตัวนี้ขอกินเปล่าได้ปะขอทานเปล่าเลยนะ หอยหวานอะ เอาจริง หอยหวานมากเลยอะ สุดมาก อร่อยมาก ใจนึงคือแบบ ไม่อยากจิ้มอะไรแล้วอะ เพราะว่า หอยมันอร่อยอยู่แล้วอะ นี่ อร่อยอร่อยจริงๆ ก็ ฟาบ โอ้ยดีจัง ชีวิตดี คือเด็ดกระถินแบบด้วยมือข้างเดียว ไม่อยากวางหอย กลัวหอยมันหก โอ้โห จะกินไงเนี่ย จัดท่าไม่ถูก กินแล้วนะ ยังไหว ตัวที่แปด มาสู้ สู้จ้า ตัวที่แปด กินให้ความดันขึ้นไปเลย กินให้คอเลสเตอรอลมันพุ่งไปเลยจ้า โอ้ย อร่อยอ่ะ เอาแบบใส่พริกลงไปด้วยหน่อยนะ แล้วก็ เด็ดกระถินต่อ เด็ดกระถินด้วยมือข้างเดียว เห็นไหม ลุยแล้วนะ เอาช้อน อ๋อ โอเคนี่ นี่เราไม่รู้เนี่ย เวลาแบบเคี้ยวมีเสียงหรือเปล่า ตัวนี้ขอกินแบบเพียวๆนะ เราโดดหวานมาก สามตัวสุดท้ายแล้วจ้า เขาบอกว่าชิลมาก ไม่ใช่ว่าแอนแบบ ยังไม่ทานอะไรนะเลยทานหมด ขอไปค่ะ สาเหตุที่ทานคือไม่ใช่สาเหตุที่เขาจะบอกว่าจริงๆแล้วก่อนหน้านี้ แอนทานข้าวแล้ว ทานขนมแล้ว ทานน้ำหวานแล้ว ทานทุกอย่างเลยค่ะ ทานทุกอย่างที่อยากทาน ของอ้วนๆทั้งนั้น แต่ว่าตอนนี้คือแบบ ยังทานได้อยู่ ไม่รู้ว่าเพราะเราแบบ จะอ้วนแล้วหรือเปล่า แต่ที่จริงตอนนี้ก็เริ่มอ้วนขึ้นแล้วค่ะ ไม่ได้บอกว่าตัวเองเป็นคนอ้วนนะ แต่แบบว่า ก็เป็นคนอ้วนง่ายเหมือนกัน น้ำหนักขึ้นเร็ว พูนมากเลยอะ ไอ้นะ อื้อหือ ตัวที่สิบผ่านไป ลุยต่อ ตัวที่สิบเอ็ด พริกเผา พริกเผาแบบ อร่อยแบบแทบอยากจะตักกินเล่นนะ เราชอบพริกเผามาก โอ้ยกระถินไม่ค่อยออก โอเค เทให้หมดเลย นี่คือเป็นเครื่องเคียงที่เขาให้มานะคะ อ๋อแอนลืมบอก แอนซื้อหอยนางรมสิบสองตัวนี้ น่าจะไซส์ M ป่ะ ไซส์ M หรือ L นี่แหละ มันเขาคละกันนะ ในราคาสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ แต่แอนไม่รู้เขาแบบ มีทำส่งแบบต่างจังหวัด อะไรอย่างนี้ไหมนะ แต่เท่าที่รู้ เขาก็ส่งแบบในตัวเมืองจันทบุรี แต่ถ้าหากว่ามีส่งต่างจังหวัด เดี๋ยวแอนจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนะคะ ว่าติดต่อได้ที่ไหนนะ อืม สุดท้ายละ แอนขออนุญาตทานเพียวนะคะ คลิปนี้ก็จะขาดครึ่งหัวเลยนะ เพราะว่า สภาพโต๊ะที่นั่งมันไม่ได้อำนวยนะ นี่คือแบบ มาทานที่ห้องนั่งเล่นนะคะ ในห้องครัวพอดีว่าแม่ใช้งานห้องครัวอยู่ สุดท้ายแล้ว อร่อยมาก เดี๋ยวขอจบคลิปกินเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยว ไว้ถ้ามีโอกาส จะมาทำคลิปพวกแบบปูไข่ดองอะไรอย่างนี้บ้าง อยากดูปะ โอเค ไปก่อนนะ บ๊ายบาย